Cooking Diary สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ไดอารี่ของใครหลายๆคนอาจจะเป็นบันทึกเรื่องราวการเดินทางของชีวิตที่เราได้ไปเจอเจอมา ไม่ว่าจะเป็นความสุข เศร้า เหงา รัก ดีใจ เสียใจ แต่ไดอารี่ของกระติ๊บคือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไปในที่ต่างๆ เพื่อบันทึกเรื่องราวของความหลากหลายของอาหารไทย ที่เริ่มต้นมาจากเครื่องปรุงและวัตถุดิบ ที่มีมากมายเหลือเกินบนพื้นแผ่นดินของเรา รวมไปถึงมิตรภาพ ประสบการณ์ การเรียนรู้ใหม่ๆ ทั้งหมดมันเป็นเรื่องราวที่น่าหลงไหล ที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ และก็อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆ ออกเดินทางไปพร้อมกับกระติ๊บใน Cooking Diary ค่ะ เพื่อนๆ คะวันนี้นะคะกติพาเพื่อนๆ มาไกลถึงยุโรปเลยล้อเล่นค่ะ จริงๆแล้วที่กรุงเทพเอง นั่นก็คือที่ช็อกโกแลตวิวค่ะ สถานที่สวยๆ ชิคๆ ของคนมีสไตล์ค่ะ ที่นี่มีดีอะไรตามกระติ๊บมาเลยค่ะ ช็อกโกแลตวิวหมู่บ้านยุโรปแสนสวยตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ นั่งรถมาแป๊บเดียวมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ มาที่นี่เรียกได้ว่าครบเครื่องไม่ว่าจะเช็คอินกินเที่ยวเลยนะคะ อืมติ๊บเดินเที่ยวซะเพลินเลยค่ะ เกือบลืมไปว่าวันนี้ติ๊บมีภารกิจต้องไปหาวัตถุดิบให้กับพี่เชฟ เอะแต่ตอนนี้ช่วงปีใหม่อยู่ที่ช็อกโกแลตวิว ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต วัตถุดิบจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ และติ๊บก็รู้ว่าแหล่งวัตถุดิบช็อกโกแลตที่ดีนั้นก็อยู่ที่ Tops Market ค่ะ ที่ท็อปถือได้ว่าเป็นที่ที่จำหน่ายช็อกโกแลตคุณภาพดี และมีรสชาติอร่อยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบแบรนด์ยอดนิยมที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี และแบรนด์ดังๆจากแต่ละประเทศที่อาจจะไม่คุ้นหูคนไทย แต่ว่าโดดเด่นในเรื่องคุณภาพและรสชาติมากทีเดียวค่ะ โดยที่ช็อกโกแลตบางตัวถือเป็นสินค้า Exclusive ที่มีจำหน่ายที่ Tops เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยอีกด้วยค่ะส่วนช็อกโกแลตยอดนิยมคงหนีไม่พ้น milk chocolate เพราะมีรสชาติอร่อยเหมาะกับทุกเพศทุกวัย รองลงมาก็เป็น white chocolate และ dark chocolate ค่ะ ที่พิเศษกว่าใครที่นี่มีช็อกโกแลตสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก นั่นก็คือช็อกโกแลต sugar free อีกด้วย สาวๆห้ามพลาดนะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนที่ Tops ก็ยังเป็นผู้ที่คัดสรรช็อกโกแลตประเภทต่างๆ เข้ามาจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง และตอบสนองความต้องการของทุกท่านได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ว่าตอนนี้กระติ๊บขอตัวไปเลือกช็อกโกแลตกันก่อนดีกว่าค่ะ
เพื่อนๆ คะที่ท็อปนี่มีช็อกโกแลตที่หลากหลายมากเลยค่ะ อีกทั้งแหล่งผลิตนี่เรียกว่าน่าจะมาจากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดทั่วโลกเลยก็ว่าได้ อีกทั้งท็อปเองก็ยังเป็นผู้นำเข้าช็อกโกแลตเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าช็อกโกแลตที่เป็นที่นิยมนี่ต้องเป็น milk chocolate เลยค่ะ นี่ รองลงมาก็น่าจะเป็น white chocolate แล้วก็ dark chocolate ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังจะมีช็อกโกแลตที่เป็น sugar free ค่ะสำหรับสาวๆที่กลัวความอ้วนด้วยค่ะทำให้สามารถทานช็อกโกแลตได้อย่างมีความสุขด้วย เพื่อนๆคะตอนนี้จะได้ช็อกโกแลตเต็มตะกร้าเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุข เพื่อนๆคนไหนที่จะหาช็อกโกแลตเอาไปทำเป็นขนม หรือว่าไปหาเป็นของฝากนี่ ก็มาหาซื้อได้ที่ Tops Market นะคะ ส่วนตอนนี้นี่เดี๋ยวจะเอาช็อกโกแลตไปฝากพี่เชฟ ไปดูว่าพี่เชฟจะไปทำเมนูอะไรนั้นเนี่ยไปติดตามช่วงหน้าค่ะ
วัตถุดิบประจำสัปดาห์ ช็อกโกแลต Cooking Diary